ดีครับแปรคนบ้านโคกครับมื้อนี้สิมาเบิ่งวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วเฮาเอาไว้ทวานมื้ออื่นครับสิคัดจังไดมาเบิ่งกันเด้อครับ ข้าวเฮาเตรียมไว้แล้วครับเนี่ย คัดเม็ดที่มันบ่ดีออกครับเม็ดที่ดีเฮาก็เก็บไว้ทวานมื้ออื่นครับเป็นน้าน้ำครับว่านตมครับมื้ออื่นจังเบิ่งกันนะครับว่านตมตอนนี้มาเบิ่งกันคัดข้าวกันครับ
อ่า
นี่ล่ะกระทังเขา นี่ครับเม็ดแบบนี้ครับ ถ้าเม็ดบ่ดีมันสิลอยขึ้นมาครับมันสิฟู ถ้าเม็ดดีมันสิลงไปข้างล่างครับ
เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับเพื่อที่จะ ได้เข้าที่
ออกมาสมบูรณ์แบบครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
เมล็ดพันธุ์นะครับ
นี่ครับ นี่ของดีเบิดครับอยู่ในนี่ที่จมน้ำครับ
เขาเอียงเนี่ยครับ
อันนี้เป็นเขากอขอครับผม
เขากอขอ
ครับ
บ้านเขาเอิ่นว่าเขาอีเตี้ยว่าติครับ
ครับกอขอเตี้ยกอขอเตี้ย น้าปีครับน้าปี
นาปีนะครับ
ครับ เขาน้าปีครับบ่แม่นน้าปังเด้แต่ว่ามันสิสูงกว่าน้าปังจักหน้อยแหละครับแต่ว่า
ครับ
ไอ้หมากมันหลายครับมันดกเพิ่นเลยเอิ้นเขาอีเตี้ยมันบ่สูงปานใดครับมันบ่ล่มมันบ่ล่ม
อืม
เขาบ่ล่มครับ
ครับนี่ก็คือการขัดหน้านะครับเพื่อที่จะ หว่านข้าวนะครับ นี่นะครับ การขัดหน้านะครับ ชมบรรยากาศสดๆครับ เอาไถเขาขัดได้แล้ว เดี๋ยวหว่านนะครับตอนนี้ กำลังมานะครับ ชมบรรยากาศสดๆนะครับ เห็น คุณพ่อนะครับเพิ่นกำลัง หมองนี้มันเป็นโน่นนะครับ เดี๋ยวจะไปถามเบิ่งครับ ว่าก้นดินเฮ็ดหยังนะครับ ไอ้คุณพ่อครับไอ้ก้นดินเพื่ออีหยังนี่ครับ ก้นดินเพื่ออีหยังนี่ครับ
เพราะว่ามันนอน
อ๋อมันโน่นนั่นบ่ครับ
น้ำครับผม ดอกน้ำถึง
ถ้าสมมุติว่าเฮาหว่านเลยได้บ่ครับ
มันก็ได้อยู่มันบ่
ครับนี่ก็เป็นการ หว่านข้าวนะครับ เบิ่งบรรยากาศการหว่านนะครับ ทองไร่ทองนานะครับ ไอ้น้ำหลายจั่งซี้ มันสิเป็นหยังบ่ครับมันฟูบ่ครับ
มันก็บ่ฟูดอกแต่ว่าคันน้ำบ่แห้งมันก็บ่เกิด
อ๋อ
เขาก็บ่เกิด
แต่เราก็สิหว่าน
มันขึ้นไว้ก็ต้องยกน้ำออก
ก็หว่านไปก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็ ค่อยเป่งน้ำออกทีนี้
ทดน้ำออกไหม
นี่นะครับ ถ้าไร่ใหญ่นี่เราต้องได้ย่างลงไปหว่านเลยแม่นบ่ครับ
แม่น แต่บ่ลงไปย่างแต่ว่ามันบ่ฮอด
บ่ฮอดอันนี้ของพ่อสิได้ย่างลงไปบ่ครับ
ลงไป
อ๋อ ลงไปอยู่เนาะครับเพราะว่าช่วงกลางมันหว่าน บ่ถึงเนาะ
มันว่ามัน ตกก่อน
ครับ